เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ตอน เงาในกระจก กลางดึกในคืนฝนพรำ เด็กสาวสะดุ้งตื่น เพราะเสียงน้ำหยดดัง ติ๋ง ติ๋ง จากในห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องนอน เธอลุกขึ้นด้วยความหงุดหงิด แต่ก็อดขนลุกไม่ได้ เพราะบรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทผิดปกติ เธอค่อยๆเดินไปเปิดประตูห้องน้ำ กลิ่นอับชื้นตีเข้ามาทันที หลอดไฟบนเพดานกระพริบติดๆดับๆ แสงสลัวๆทำให้เธอมองเห็นเงาของตัวเองในกระจกบานใหญ่เหนืออ่างล้างหน้า ในตอนแรก มันก็เป็นเพียงภาพสะท้อนธรรมดา แต่เมื่อเธอยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนหน้าผาก เงาในกระจก กลับไม่ยกมือตาม เธอชะงัก หัวใจเต้นแรงขึ้น ก่อนจะพยายามมองใกล้ๆ เงาในกระจกเริ่มยกยิ้มช้าๆ เป็นรอยยิ้มแปลกประหลาด มุมปากแสยะกว้างกว่าที่มนุษย์จะยิ้มได้ เธอถอยหลังอย่างตกใจ แต่เงาในกระจกไม่ถอยตาม กลับยืนอยู่ที่เดิม แล้วยังคงยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังหัวเราะเงียบๆ โดยไม่มีเสียงออกมา จู่ๆ ปากในกระจกก็ค่อยๆ ขยับ เหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง ทั้งที่เด็กสาวในโลกจริงไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียว เธอกัดฟันกลั้นใจ เงี่ยหูฟัง เสียงกระซิบเบาๆ ดังลอดออกมาจากกระจก ว่า ฉันอยากอยู่ข้างนอกแทนเธอ